สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .2 ที่น่ารักทุกคนของครูเฟิร์นนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูเฟิร์นในรายวิชาสุขศึกษา หน่วยการเรียนรู้ที่ 12 การป้องกันอุบัติเหตุและอัคคีภัย วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง อุบัติเหตุจากการเดินทางทางบกกันค่ะ วันนี้เนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุบัติเหตุในการเดินทาง อุบัติเหตุนะคะ หมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน โดยไม่รู้ล่วงหน้าทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือเสียชีวิต อุบัติเหตุนะคะที่เกิดขึ้นได้บ่อยเลยก็คือ อุบัติเหตุในการเดินทางนั่นเองค่ะ อุบัติเหตุจากการเดินทางทางบก การเดินทางทางบกนะคะ หมายถึงการเดินทางบนถนนหรือการเดินทางโดยการใช้พาหนะ เช่น รถยนต์ รถไฟ รถจักรยานยนต์ รถจักรยาน รถไฟฟ้า อุบัติเหตุนะคะ จากการเดินทางทางบกที่พบได้บ่อย เช่น รถชนกัน รถพลิกคว่ำ รถชนคน สาเหตุของอุบัติเหตุจากการเดินทางทางบก 1. ความประมาทในการใช้รถใช้ถนน เช่น หยอกล้อเล่นกันระหว่างข้ามถนน ยืนรอรถไฟฟ้าล้ำเส้นเตือน 2. ผิดกฎจราจร เช่น ขับรถฝ่าไฟแดง ไม่ข้ามถนนบนทางม้าลาย หรือสะพานลอย หรือข้ามถนนในขณะที่ไฟทางข้ามยังไม่เป็นสีเขียว 3. พาหนะหรือถนนที่ใช้เดินทางชำรุดเสียหาย 4. ผู้ขับขี่มึนเมา เจ็บป่วย หรือง่วงนอน 5. สภาพดินฟ้าอากาศ เช่น ฝนตกหนักทำให้ถนนลื่น หมอกควันทำให้ผู้ขับขี่มองไม่เห็นทางหรือสิ่งกีดขวางค่ะ การป้องกันอุบัติเหตุจากการเดินทางทางบก อุบัติเหตุจากการเดินเท้า 1. เดินบนทางเท้าและเดินชิดด้านในทางเดิน 2. เดินริมถนนเช็คขวามือของตนเองเพื่อจะได้มองเห็นรถที่วิ่งสวนมา 3. ไม่หยอกล้อหรือเล่นกันในระหว่างเดิน และควรเดินแถวเรียงเดียว 4. ข้ามถนนตรงทางม้าลายหรือใช้สะพานลอย 5. เมื่อต้องเดินเท้าในเวลากลางคืนนะคะ ควรใช้ไฟฉายและสวมเสื้อที่มีสีสว่างมองเห็นได้ชัดเจน เช่น สีขาวหรือสีเหลืองค่ะ 6. การข้ามถนนบริเวณทางแยก ต้องรอสัญญาณไฟคนข้ามจึงเดินข้ามไปได้ อุบัติเหตุจากการถีบรถจักรยาน 1. สวมหมวกนิรภัยและติดเทปสะท้อนแสงหรือไฟที่ท้ายรถ 2. ถีบรถจักรยานในช่องเฉพาะสำหรับรถจักรยานหรือถีบชิดริมถนนด้านใน 3. ถีบรถจักรยานด้วยความระมัดระวัง ไม่ผาดโผน และไม่ถีบรถจักรยานด้วยความเร็ว 4. เมื่อถึงทางแยกควรหยุดมองให้แน่ใจว่าไม่มีรถ จึงถีบรถจักรยานข้ามไป 5. จูงรถจักรยานข้ามทางม้าลายในบริเวณที่มีการจราจรคับคั่ง 6. นำสิ่งของใส่ตะกร้าให้เรียบร้อย หรือใช้สายรัดกับเบาะท้ายให้เรียบร้อยก่อน 7. ให้สัญญาณมือกับรถที่มาข้างหน้า หรือข้างหลังทุกครั้งดังนี้ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ชะลอ หยุด ให้แซง อุบัติเหตุจากการซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ 1. สวมหมวกนิรภัยทุกครั้ง 2. ไม่หิ้วกระเป๋าหรือถือสิ่งของไว้ในมือ ควรใส่ตะกร้าให้เรียบร้อย 3. จับเอวผู้ขับขี่ให้มั่นคง ไม่เหม่อลอยหรือนั่งหลับ 4. วางเท้าบนที่พักเท้าหรือกางเท้าออกด้านข้าง เพื่อป้องกันขาเข้าไปในซี่ล้อรถ อุบัติเหตุจากการเดินทางโดยรถยนต์ รถประจำทาง และรถไฟ 1. เมื่อนั่งรถยนต์ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง 2. ขึ้นและลงรถประจำทางเมื่อรถจอดสนิทและไม่แย่งกันขึ้นลงรถ 3. เมื่อขึ้นรถประจำทางควรหาที่นั่งให้เรียบร้อย หากต้องยืนควรหาที่ยึดเกาะให้มั่นคง 4. ควรนั่งให้เรียบร้อยไม่ยื่นแขน ขา หรือศีรษะออกนอกตัวรถประจำทาง อุบัติเหตุจากการเดินทางโดยรถไฟฟ้า 1. ขณะขึ้นลงบันไดเลื่อนบนสถานีรถไฟฟ้า ต้องจับราวให้มั่นคง 2. ยืนรอรถไฟฟ้าหลังเส้นสีเหลือง และไม่ชะโงกหน้ามองรถไฟฟ้าหรือรางรถไฟฟ้า 3. ควรยืนด้านข้างประตูทางเข้าออกรถไฟฟ้า และให้ผู้โดยสารด้านในรถออกมาก่อนแล้วจึงเข้าไป 4. เมื่อได้ยินสัญญาณปิดประตูไม่วิ่งเข้าสู่ประตูรถ ให้รอขบวนต่อไป เพราะอาจถูกประตูหนีบได้ งานวันนี้ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ